การฟื้นฟูทางกายค่ะ เป็นวิชาที่ได้เรียนอะไรสนุกหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ เป็นวิชาปฏิบัติค่ะ
การได้ระเบิดพลังแล้วก็บ้าพลังด้วยก็ใช้พลังครับม.เอกชนที่ตอนนี้น่าจะคิดว่าสายสุขภาพน่าจะติดอันดับแล้วครับ
สวัสดีค่ะ พี่เฟรมนะคะ เป็นนักศึกษาสาขาวิทยาศาสตร์การออกกำลังกายและสมรรถภาพทางการกีฬาค่ะ คณะกายภาพบำบัดและเวชศาสตร์การกีฬาค่ะ
ครับสวัสดีครับชื่อพี่ปั้นนะครับ
คือการเรียนเกี่ยวกับการออกกำลังกายค่ะ และการฟื้นฟูร่างกายด้วยการออกกำลังกาย
ครับสำหรับผมนะครับก็การออกกำลังกายที่ถูกต้องนะครับแล้วก็การใช้เครื่องออกกำลังกายที่ถูกต้องครับ
เรียนจบไปนะคะ สามารถเป็นได้หลายอย่างเลยค่ะ อย่างเช่นเทรนเนอร์ฟิตเนส โค้ชของนักกีฬา หรือว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์การออกกำลังกายค่ะ
แล้วก็ของผมนะครับก็คือเป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬาสำหรับทีมสโมสรฟุตบอลหรือว่ากีฬาต่างๆนะครับ
รู้จักหลักสูตรนี้ได้อย่างไรใช่ไหมคะ รู้จักหลักสูตรนี้ได้ด้วยในเว็บมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ
ก็คือสำหรับผมที่เห็นหลักสูตรนี้นะครับเห็นจากFacebook เพจคณะครับผม
ทำไมถึงมาเรียนที่นี่นะคะ ก็เพราะว่ามหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ เป็นมหาลัยที่เดินทางสะดวกค่ะ แล้วก็มีสาขาที่อยากเข้าด้วยค่ะ
เป็นม.เอกชนที่ตอนนี้น่าจะคิดว่าสายสุขภาพน่าจะติดอันดับแล้วครับ
ต้องมีคุณสมบัติอะไรนะคะ ต้องมีคุณสมบัติคือสำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมปลายหรือเทียบเท่านะคะ หรือว่าต้องมีเกรดเฉลี่ยรวมสะสมไม่ต่ำกว่า 2.00 หรือว่าทางมหาลัยกำหนดค่ะ
ก็คณะก็ไม่มีสอบนะครับแต่ว่าอาจจะต้องใช้พอร์ตแล้วก็ดูคุณสมบัติตัวเองแล้วก็รอสัมภาษณ์ได้เลยครับ
วิชาที่ชอบนะคะ คือวิชาการฟื้นฟูทางกายค่ะ เป็นวิชาที่ได้เรียนอะไรสนุกหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ เป็นวิชาปฏิบัติค่ะ อย่างเช่นการนวดหรือว่าการติดเทปค่ะ
ก็ของผมนะครับชอบวิชาแอโรบิกครับ แล้วก็ plyometric นะครับก็คือการได้ระเบิดพลังแล้วก็บ้าพลังด้วยก็ใช้พลังครับ
ฝากถึงน้องๆนะคะ ถ้าน้องๆคนไหนสนใจชอบเล่นกีฬาหรือว่าชอบการออกกำลังกายด้วยการฟื้นฟูนะคะ ก็ให้มาเรียนกันเยอะๆนะคะ
ก็สำหรับพี่นะครับก็พี่เป็นนักกีฬาเทควันโดอยู่แล้วด้วยนะครับก็ฝากถึงน้องๆที่ชอบทางด้านกีฬาหรือว่าเล่นกีฬาหรือสนใจทางด้านกีฬานะครับก็สามารถมาเรียนที่สาขาได้นะครับก็คือเราสามารถเรียนรู้การฟื้นฟูตัวเองได้หรือว่าคนรอบข้างที่เล่นกีฬาได้นะครับก็พัฒนาตัวเองศักยภาพไม่ว่าจะคนรอบข้างหรือว่าคนที่เล่นกีฬาหรือตัวเองได้ครับ
มาเรียนกันเยอะๆนะคะ
แล้วเจอกันครับ